คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมสอนตั้งรหัส password เข้าเครื่อง Windows สิบเอ็ด นะครับ มีพี่สมาชิกขอเข้ามา พี่แล้วเราจะลบออกทำยังไง เดี๋ยวดูคลิปนี้ครับ สำหรับใครที่ตั้งรหัสล็อกหน้าจอ Windows สิบเอ็ด ไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราอยากจะยกเลิกการใช้งานนะทำยังไง เดี๋ยวดูคลิปนี้ครับ ก่อนอื่นเราก็เข้ารหัสเครื่องเราก่อนนะครับ ให้เราเข้ามาที่เดิมเลยครับ Start Menu ไปตรงคำว่า Setting ครับ ซ้ายมือของเราเข้าไปตรง Account ครับที่เป็นรูปคนนะ กดเข้าไปครับ จากนั้นเข้ามาตรงรูปกุญแจตรงนี้ครับ Sign in Option กดเข้าไปครับ จากนั้นมาตรง Password ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ จากนั้นเขาจะมีคำว่า Change นะเห็นไหม เปลี่ยนนะครับ แล้วกดเข้าไปครับ ใส่ password เดิมของเรานะครับ ที่เราตั้งไว้นะ ผมตั้งไว้หนึ่งสี่ตัวนะครับ จากนั้นกด next ครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนรหัสใหม่เราก็กรอกรหัสใหม่ แล้วก็ยืนยันแล้วก็ใส่รหัสเขาเรียกว่ารหัสลับรหัสรหัสที่เราแบบที่เราใส่เข้าไปตอนแรกนะ อันนี้คือในกรณีที่เราจะเปลี่ยนรหัสนะครับ แต่ถ้าเราไม่อยากจะให้เครื่องเขาเรามีรหัสไม่ต้องกรอกอะไรนะ เรากด next ได้เลยครับ จากนั้นกด finish ครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย เราเปิดเครื่องขึ้นมาครั้งต่อไปเครื่องจะไม่ถามหา password เข้าเครื่องแล้วนะครับ